สาวกอีโก้ค่ะห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ คันเลยนะคะ มีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เลขไมล์หลักพันกันเลยนะคะ น้องป้ายแดงมีให้เลือกจุกๆกันเลยทีเดียว ออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจขนาดขอรายได้อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย กว่าคันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถอีโก้คาร์ มาสด้าสองนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ทั้ง สี่ คันนี้เลยรถปีใหม่เลขไมล์หลักพันกันทั้งนั้นเลยนะคะ ได้เป็นทั้งตัวโฉม All New นะคะ แล้วก็ตัวโฉม Minor Change มาให้แน่นอนนะคะ ทุกคันนะคะ เลขไมล์ถือว่าน้อยปีน้อยๆออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคะ มีทั้งเก๋งซีดานนะคะ แล้วก็เก๋ง ห้า ประตูมาให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ สี่ คันนี้ดอกเบี้ยเอาไปเลยอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละคันกันเลยค่ะ อ่ะ มาลืม <laughs> มาลืม ขอโทษค่ะ มาดูตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะคะได้เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี Hatchback ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์เพียงแค่ แปดพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม น้องป้ายแดงกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นตัวโฉม All New มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของตัว Mazda ไฟหน้าจังสองดวงจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ ตรงนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้พร้อมเลยแม็กสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะได้เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ คุณลูกค้าภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีเทาได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้อีกด้วยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าแผ่นเพจนะคะ สามารถเช็คได้เลยเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานมีมาให้พร้อม คอนโซลหน้าหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มาพร้อมกับระบบกันลื่นนะคะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย สำหรับตัวนี้นะออปชั่นคือ จัดเต็มให้แน่นอนนะคะ คุณลูกค้า ระบบของเขาจะอยู่ตรง ตรงกลางนี้นะคะ อยู่ตรงคอนโซลกลางนะคะออปชั่นคือให้กับคุณลูกค้าแน่นอน แล้วก็พวงมาลัยสามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ แล้วคุณลูกค้าแล้วก็ตัวในส่วนของตัวควบคุมทุกอย่างมีมาให้ครบเลย นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะขอโทษค่ะ แปดพันเจ็ดร้อย ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงาน มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลย นะคะสำหรับตัวนี้นะแอร์ได้เป็นแอร์แบบออโต้มาให้อีกด้วยไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้ามือจับจะได้เป็นสีเทา กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้ครบครบแบบนี้เลย สำหรับคันนี้นะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้มาพร้อมกับพรมสีดำมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ชุดไฟท้ายตัวนี้จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ ยังไม่พอนะที่เก็บสัมภาระพื้นที่กว้างขวางมาพร้อมกับถาดรองสินค้ามาให้ไฟนะคะ คุณลูกค้ามีไฟส่องสินค้าด้านข้างปิดเปิดได้นะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ริ้วรอยต่างๆไม่มี ชุดไฟท้ายของแท้ตัวโช้คของเขาก็เช่นเดียวกัน ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย สำหรับคันนี้นะ ใครมองหา มาสด้าสองนะคะ รถปีใหม่เลขไมล์น้อยๆ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นสีเทาสวยๆ ระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านหลังอีกสี่จุดมาให้อีกด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็น มาสด้าสอง หนึ่งจุดสาม เอส พี นะคะ ได้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูมาให้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะ มาดูสีเทาดำแรมโบ นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ได้เป็นเก๋งฟรีดานมาให้นะคะ เป็น มาสด้าสอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้ได้โฉมปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนเปลี่ยนโฉมตัวโฉม All New ของเรานะคะ ตัวนี้นะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำแบบรังผึ้งไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ทั้งสองดวงเลย แล้วก็ตัวนี้เขาเพิ่มไฟตัดหมอกที่อยู่ตรงด้านล่างมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ สีเทาดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย มาต่อกันเลยล้อแม็กตัวนี้นะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเป็นแม็กสีเทาสวยๆมาให้มาพร้อมกับยางเดนลอปมาให้ด้วยนะ ตัวนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ติดกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย แล้วก็กุญแจตัวนี้ก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทมาเช่นเดียวกัน ไฟเลี้ยวตัวนี้จะได้เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลย พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่นซีดีนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้อีกด้วยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย คันเดิมตรงแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ คอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีดำ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลย ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ให้คุณลูกค้าเห็นกันชัดๆแน่นอนนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ตัว Mazda สอง ออปชั่นเขาจะเยอะมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้ครบเลยนะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ แล้วก็แล้วก็ระบบความปลอดภัยของเขาครบเลย ตัวควบคุมจะเหมือนกันทุกรูปแบบเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เบรกมือตัวนี้เขาจะได้เป็นแบบยาวๆแบบนี้มาให้ ออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม เอ่อ ยี่สิบเอ็ด มาให้ เอ่อ ยี่สิบสอง มาให้นะคะ วันนี้หนูจะรัวๆนิดนึง ไม่ได้รีวิวมาด้านานนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ พื้นที่เขาจะกว้างกว่าในส่วนของตัวแฮชแบ็กห้าประตูคันนี้นะคะ คันนี้จะดูเหมือนคล้ายๆทรงลูกค้าแบบมีเหล็กเล็กสามารถแบบใส่ของได้ แต่ตัวบางคนเขาก็จะชอบเก๋งซีดานนะคะ บางบางคนนะเขาก็จะชอบในส่วนของเก๋งซีดานให้นะคะระบบเซ็นเซอร์อีกสี่จุดจุดตรงด้านหลังมาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุก เขามีสปอยเลอร์มาให้ทุกคันเลยนะ ตัวไร้ฝ้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ เขามีสปอยเลอร์มาให้เลย ติดฟิล์มรอบคันติดกันสาดมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครมองหารถสีเทาดำปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน แล้วก็ warranty ศูนย์คันนี้ยังอยู่นะคะ ทุกคันยังมี warranty ศูนย์อยู่นะคะสำหรับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ซีดานนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะสำหรับคันนี้นะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ อีกสองคันสุดท้ายสี สีขาวแล้วก็สีแดงนะสองคันนี้ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะสองคันนี้นะ ตัวนี้ได้เป็น มาสด้าสอง ซีดาน หนึ่งจุดสาม S Leather นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นสองพัน กับราคาที่ปรับลงมาแล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยกระจังหน้าจะได้เป็นสีดำตัดด้วยโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับกระจังหน้าด้านล่างที่เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณลูกค้าเรียงกันมาเลย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กุญแจจะได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้พร้อม ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ทุกอย่างมีมาให้ครบนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า ตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ จะได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่คานเดิมตรงแท้จากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ คอนโซลหน้าๆของเขาเป็นสีดำทุกคันเลยนะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะแอร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับเกียร์ออโต้มาให้ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ตัวนี้นะ แล้วก็ ตัวควบคุมของเขามีมาให้ทุกอย่าง มาให้กับคุณลูกค้าครบๆเบาะหนังเต่งตึงให้เรียบร้อยเลย นะคะ อ่ะ นี่มาละ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อมทุกคันนะ เขามีกล้องถอยหลังมาให้กับคุณลูกค้าทุกคันเลย พวงมาลัยสามารถเพิ่มระดับเสียงได้ลดระดับเสียงให้พร้อมนะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน นะคะ ถือว่าน้อยมากนะคะสำหรับคันคันนี้นะ เลขไมล์ถือว่าน้อยมาก มือจับนะคะ เขาจะเป็นตัวนี้เขาจะเป็นในส่วนของโครเมียมคลุมกับสีตัวรถเห็นไหมคะ อ่า เพื่อไม่ให้แบบตัวมือจับจะไม่ต้องถลอกนะเนี่ยก็ในส่วนของชุดไฟท้ายตัวนี้จะได้เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้มีระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลังสปอยเลอร์ ติดฟิล์มรอบคันมาพร้อมกับกันสาดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆ เบาะหนังสีดำ มีมาให้คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ ได้เป็นน้องสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะ มาสด้าสองนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม ซีดาน แล้วก็เป็นตัว X Rater นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นสองพัน สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะสำหรับสีขาวตัวนี้ มาดูสีแดงอีกหนึ่งตัวเลย สีแดงอีกหนึ่งคัน คันนี้ปรับราคาลงมานะคะ ตัวนี้เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม X Rater ซีดาน ตัวปีเดียวกันแต่ต่างกันแค่สี ราคาโฉมเดียวกันเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆได้เป็นตัวโฉมเดียวกัน แต่ต่างแค่สีแค่นั้นเอง เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นกิโลนะ ตัวนี้นะ ห้าหมื่นแปดพัน นะคะ ภาษีพรบต่อให้ฟรีนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าทั้งสี่คันเลยภาษีพรบต่อให้กับคุณลูกค้าฟรีๆแน่นอน นะคะสำหรับคันนี้นะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานสติกเกอร์มอกมีทุกอย่างครบมาให้กับคุณลูกค้าครบๆมาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มีกล้องถอยหลังทุกคันเลยนะอย่าพิงแจ้งนะ แล้วก็ตัวควบคุมเขาก็มีมาให้ครบๆแบบนี้เลย นะคะ คุณลูกค้าคือ Mazda สาม แอร์เย็นพอๆกับโตต้าเลย ทุกอย่างของเขาอะที่จะเป็น ทั้งสี่คันทั้งสามคันอะที่พิงรีวิวมาคอนโซลทุกอย่างมันจะเหมือนกันจะไม่มีความแตกต่างกันเลย นะคะ จะแตกต่างแค่เลขไมล์แล้วก็ในส่วนของโฉมปีเท่านั้นเองนะคะสำหรับ สำหรับคันนี้นะคะสำหรับทั้งสี่คันนี้เลยนะคะ อีกคันหนึ่งเป็นห้าประตูอีกสามคันเป็นเก๋งนะคะ แล้วก็พื้นที่กว้างขวางพอๆเดียวกัน เบาะหนังเหมือนกันทุกอย่างแตกต่างกันแค่นั้นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมาสด้าคือเป็นตัวที่ลูกค้ามองหากันเยอะมาก นะสำหรับมาสด้าของเรานะ สปอยเลอร์ชุดแต่งรอบคันมาให้ระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างมีมาให้ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยสีดำทุกอย่างมีมาให้เลยนะคะสำหรับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม F Letter ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นตัวซีดานนะคะ สี่แสนเก้าพัน บาท คันนี้ก็ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะ น้องป้ายแดงกันเลยนะคะ รถคัน ออปชั่นคือจัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับคันไหนนะสำหรับทุกคันที่พิงรีวิวให้กับพี่ๆได้ดูกันเลยทั้งสี่คันนี้เลยนะคะ คันแรกรีวิวอีกครั้งหนึ่งแจ้งลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ ก็แจ้งรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะ สีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม F Letter ซีดานปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่แสนเก้าพัน บาท เลขไมล์ห้าหมื่นแปดพัน นะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม ซีดาน F Letter ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ห้าหมื่นสองพัน สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ สีเทาดำตัวนี้ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ซีดาน ปี สองพันยี่สิบส อง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น ต้นๆนะคะ เลขไมล์หลักพันปีใหม่เลขไมล์น้อยๆคันนี้เลยนะคะ มาสด้าสอง หนึ่งจุดสาม ตัวนี้ได้เป็นตัวแฮชแบ็กนะคะ เอส พี Hatchback ปี สองพันยี่สิบสาม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ทั้ง สี่ คัน ออปชั่นคือจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ สนใจคันไหนนะคะ ลูกค้าแจ้งรายละเอียดหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดมาให้ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม ขอรายได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามี สอง สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ คุณลูกค้ารีบเข้ามาชมเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้เลย ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายรับเหมาออกได้ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ